ก็ดีบ้า GD Game Delivery Present
มันต้องเป็นผีอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยเอาปะโถนึกว่ากุญแจ
อยู่ไหนกันน่ะ
คนที่เป็นผีบอก
ลันเปียวเป็นผีแน่แน่
อะไรเอ่ย
แน่นอน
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 คือทำไมผมหลงทาง
แน่นอนอยู่แล้ว
ที่นี่ที่
ได้ตัวเป็นผีก็ได้กดแท็บค่ะ
ไม่ผมเจอแต่ลัง
กดแทบเหรออู้
ถูกแน่
แล้วลังที่ผมคืออะไร
คนแถบก็รู้สิลูกก้าด้วย
ผมเจออะไรอยู่
มันเป็นลูเกอร์
ถามทำไมเหรอ
เดี๋ยวพวกนั้นหายไปไหนอะ
แม่งโคตรเบื่อเลย
อีกอย่างผมกลัว
เอาไอ้ก้อน
คือทำไม คนเดียวอ่ะ
อีกอย่างผมกลัว
ทำไมเราอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้โมง
ไอ้ก้อนไอ้บ้าไอ้อย่าปล่อยตัวอยู่คนเดียวสิไอ้หาลาบ
เฮ้ยด่านนี้อุ้ยยิ่งยากเลยเนี่ยเพราะว่ามันทางแคบลูกเกอร์มันตัวใหญ่
หาลาบ
ใช่ เนาะ
ไม่รู้ว่าโผล่มาเมื่อไหร่โกยคนแรกอะอยู่กับใครอะไม่รู้โกย
ได้ยิน ได้ยินเสียงอะไรวิ่งเลยนะถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรวิ่งเลยนะ
ตอนนี้โคตรเหงาเลยบอกเลยทุกคนแยกกันหมดใช่ไหมเนี่ย
คุณฉันก็เหงานะ
เอาค้างค้าง
เฮ้ยคุณกิ๊ก
เฮ้ยเสียงวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
เฮ้ยใครอะใครข้างหน้าใครข้างหน้าใครข้างในใครอยู่ข้างใน
เราไม่รู้เรา
ใครอะใครอะ
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ใครอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาเอง
เอา
เขาเองคุณ
เขาเอง
มีเขาหลงอยู่คนเดียว
ปิดแม่งเลย
ไม่จะบ้า
ไม่ออก
ตอนนี้มี เรโดป่ะเนี่ยแถวนี้ดูดีๆ
ไม่มีสิขังตัวเองคุณไอ้
ไม่มีเลย
ไอเสียงฮูฮ่า
ก่อน
ใจ
ฮูฮ่านี่คืออะไรอ่ะ
ทำไมอยู่กันนี่ วัดเดอร์
อันนั้นน่า
ก่อน
ใคร
สับเกมอยู่แล้วนะ
เฮ้ยประตูหาย
ฮะ
ประตูไม่ได้หายประตูพับไป
เมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม
อุ้ยอุ้ย
เสียงอะไรวะ อ้าวเฮ้ย
ตาย อู้ข้างหน้าเลย
เป็นไงล่ะฉันวางกับดักตรงนี้พอดี
ไอเสียงฮูฮ่าฮูฮ่านี่เหรอ
ไอ้บอกเข้ามา
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
คุณ
เสียงฮูฮ่าฮูฮ่าเนี่ยเหรอเสียงอะไรเปียว
ไม่ใช่อันนั้นซาวหนักเอ้ยอันนั้นซาวเกม
วันดีนี่ใครอ่ะอ้วนๆอ่ะ
เราเอง
ว้ายโซล่า
ทุกคนตาย
ก้อน
และนี่เรา
ไอ้ก้อนเบสบอกว่ามันตัวใหญ่เข้าไม่ได้ไง
มือมันใหญ่ แล้วนะพอเรียง
เราจะดูยังไงเป็นกุญแจห้องอะไรอ่ะ
เต็มเต็มเลยครับ
ว่าอยู่ทำไมเสียงไฟมันดังตรงนี้นะ ทำไมไฟมันดังตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นี่เอง แม
โดนฆ่าไป่แล้วเหรอ
ไอ้ก้อน โอ้โหเห็นแล้ว
ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
เห็นแล้วตุ๊เห็นแล้วตุ๊
อุ้ย
ไม่กล้าวิ่งผ่านไฟเลยอ่ะ
เป็นโซลาใช่ไหมนะ
อุ้ยตกใจ
ใครอ่ะ
งั้น
มัน
ตามดูเลยนะ
เฮ้ย
อ้าวเล่นเปียววิ่ง แล้วเปียวเดินมาตีโซล่าเฉย
อะไรอ่ะ
อยู่ใกล้กันเลยอย่าเพิ่งอย่ามาใกล้เขาไม่ต้องเขากลัว
ไปไหนอ่ะ คุณกิฟ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะเอ้ยรู้ตัวเนี่ย
อุ้ย ตายได้ไงวะ
ตายกันมากคืออะไร
อีกหนึ่งชีวิตใครจะเป็นคนสุดท้าย
อะไรเนี่ย ไอ้กอนไอ้แกบอกลูกแก มันยิ่งอืดไง
เดินไวจุง ชอบชอบชอบ
มันอืดยังไงวะเนี่ยอีกอน
อ้าว ไอ้กอนมันหายตัวไปแล้ว
ไม่เห็นหน้าเลยครับ
ไอ้กอนมันหายตัวไปเลยทิ้งตัวละครตัวเอง
หน้าเลยครับ
นี่อะไรเนี่ยศพใครเนี่ย
ไอ้คนโซล่า
คนเอาอะไร
อ๋อแล้วนี่ใครยืนอืออยู่เนี่ย
ทำไม
ไอ้กอนมัน
เป็น
คนเล่นมันหายไปไหนแล้วทิ้งตัวเองไว้อะเอากุญแจ
ไม่อะไรวะ
ทอง
โอ้มีจะทานเหรอวะคืออะไร
เฮ้ยเอา
กุญแจอยู่ไหนวะ
ได้ดีกว่า โอ้โหเพียบเลย
เอาปลดล็อกชาร์จเอาเฉย โอ้โหโซล่าโดอะไรมาเนี่ยเต็มเลย
โอ้โหเพียบ
ตัวไหนเหรอ
บอก อะ
ใครนิวคุงเจอศพใคร
เป็น
ไม่ผมไม่เจอใครผมเจอแต่ทาน
อ้าว โอ้โหทำไมมันห้องติดกันเลยล่ะเนี่ย มีอะไรไหมเนี่ย
เออมือจังวะ
ไม่มีอะไรเลย
โอ้น้ำเปรี้ยวหายไปไหนแล้ววะ
อยากสว่างไหมล่ะเดี๋ยวเดินไปหา
เออ
กุญแจนี่มันใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ
ไม่เป็นไรครับ ไม่อะไรวะ
น่าจะเป็นแมรี่นะ เสียใจจัง
ทานอีกแล้วเหรอวะ กูจะได้ทานเนี่ย คืออะไร
ก็คือคุณ
มีอะไรซ่อน
เป็นคนมีทางฐานนี่ครับ
เอ๊ะเมื่อกี้เราตายตรงไหนเนี่ย
เอาทานนะครับ
คุณจิ๊บตายด้วยเหรอ
ตายดิน้ำเปรี้ยวตะปบตูดอะ
นี่ศพใครเนี่ย
คุณหยุดให้เราตะบกเองนะ
แต่ว่าไปก่อนมันอยู่เฉยๆทำไมมันไม่โดน Looker ทำอะไรเลยวะ
อ่ะเขาไม่เห็นอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าแบบการที่ไม่อยู่หน้าคอมนี่มันโชคดีงี้เองเหรอ
อยากอยู่แม่งไหมล่ะ
ไม่
เอ้ยศพเราหาย
ไม่อยาก
เจอศพละ
ไฟฉายเริ่มมืดแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ตูนก็เปิดไม่ได้สักตัวเลยคืออะไร
เซ
ฮะ
คอ
ได้ เอ๊ะก็ได้แล้วนี่คุณนิว
ฮะ
นี่ไง
ก็ได้บานประตูแล้วนี่
เปิดในผมไม่เปิดเป็นเปิดเปลด
เฮ้ย
เป็นอะไรวะ
เซคอ
เจคอบ
นี่ไง
นี่มันเจคอบนี่ชื่อใครอะบาทหลวงไม่ใช่เหรอ
ปากกา เซขอก็เองนั่นแหละโซละ
อุ้ย
อ้าวตู้
บาทหลวงมันชื่อจอห์นฟาเธอร์จอห์น
นี่อยากให้เราปรากฏกายไหม
ยอด ไม่
ไม่อยาก
นี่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 เธอนี่เธอเปิดไป่ตรงนี้กันนี่นี่นี่เธอนี่เธอนี่เธอ
ไม ไม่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 
หมอบอกว่าใจเย็นๆ
ว้าวโอ้ลาลาโอ้ลาลากลับบ้านไปกลับบ้านไปเลยกลับบ้านไปเลย
มาเถอะ
เฮ้ยเปิด คุณกิ๊ฟเข้ามา
มาแกล้งเราเดินจ้ะ
คุณกิ๊ฟเข้ามาไม่เข้าจะปิดแล้วนะ
ไหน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  เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วปิดดีปิดดี
นี่
พี่ตัวพี่ตัวพี่บ้า
โอ้โห เฮ้ยเอาเอาออกมันทะลุประตูได้ออก
ไม่ยืนขึ้นเลย
ดีนะเราไม่ฆ่าเราอุตส่าห์หรอก อยากแกล้งซะหน่อย
เออโซละแต่ตอนรันเปียวกลายร่าง
ไม่มันอยู่แถวนี้
มันเต็ม
อยู่ทะลุไม่ได้นะ ทะลุได้เฉพาะตอนล่องหน
รู้แล้ว รู้แล้วก็เมื่อกี้นี้มันไปแล้วไงเอรันล่อนหนต่อแล้วก็เลยรีบทิ้ง
เต็ม
ฉันแกล้งพวกเธอสนุกจุงเบยฉันอุตส่าห์ไม่ฆ่านะเนี่ยคนสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวชีวิตคนสุดท้ายไว้นานๆหน่อย คลิปที่แล้วที่ฉันเป็นผีอ่ะ14
อย่า
นาทีแม่งหมดไวว่า
อีกอ่ะเดี๋ยวถึงจะเจอเพื่อนใครเนี่ย
โอ้โห
เจอเพื่อนแล้วเหรอมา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 
ไหนอะนิว
ว่า
ที่มาแล้ว
คุง
เรา โอ้โห
หนูไม่อยู่แล้ว
เอานี้แหละปรากฏกายที่นี่ฆ่าดีไหมนะ
เรียบโหลด
หรือว่าจะปล่อยให้หลอนต่อไปดีนะ
ยืนหลบหลังไอ้กรเนี่ย
อ๋ออยู่ตรงกรนั่นเองเดินไปหาแป๊บ
ยา
มั่วมั่ว
ยา
แน่ใจนะว่าอยู่ตรงนั้น
เดินมาแล้ว
ทานอีกแล้ว
รู้สึกเหมือนได้ยินเสียง
ขอบคุณ
คนอยู่แถวเตียงแถวเนี้ยปรากฏกายดีไหม
เตียงอะไรวะ
เตียงไหนเหรอ
เอียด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  เอียดเอียดเอียด
งานเข้าแล้วเรา
ไม่ได้ยินเสียงกรีดคนรู้สึก น่าเบื่อออกตามหาแป๊บ
เย้ย
นั่นไง ได้ยินเสียงอีกแล้ว
วอด
ไฟดับอ่ะโซล่าห้องไหนมีไฟฉายนะเมื่อกี้
เยอะเลยอะแต่ฉันไม่รู้ว่าห้องไหนบ้าง
เยอะเยอะมาก
เพราะว่าฉันเปิดมั่วไปหมดเลย
ตก โอ้ my god วิ่งครับ วิ่งครับ
โอเค โอเครู้
ต้องมาหาเขาเลยครับครับ
โอเครู้แล้ว
กลับบ้านไปเลยครับกลับบ้านไปเลยครับกลับบ้านไปเลยครับไม่ต้องเปิดประตูอย่าเปิดประตูอย่าอย่าลุยเธออยู่ข้างหน้าอย่าอย่า
ไม่เอา
ปิดไปเลย
อะไรวะไปฆ่าก่อนหรอมันไม่มัน
ไอ้กอนหายตัวไปแล้วรู้สึกมันเงียบเยอะเลย
ว้า
แล้วอยู่นี่
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
อะไรนะ
คุณดิวแม่งนิ่งเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
คุณดิวแบบโอ้นิ่งมากอ่ะ คุณดิวไม่เปิดประตูให้คุณกิฟต์
นี่อะไร อ้าว
อะไรเหรอ
แต่รู้ได้ไงคนคิดอยู่ข้างนอกไม่รู้
กิฟต์น่าสงสารมากอ่ะคือตอนนั้นคุณนิวรู้ไหมตะกี้เขาเดาอ่ะปรากฏกายแบบเดาแล้วนะ
อ่า
แล้วปรากฏกายมายืนจ้องหน้าเราแล้วเราถอยหลังที่กำแพงอ้า ไปไหนไม่ออก ไม่ได้ไฟฉายก็ไม่มีมืดก็มืดแล้วลันเปียวก็เดินผ่าน
โอ้ยตกใจเร็วโธ่
เราเองอ๋อ หน้าจอเริ่มเป็นสีขาวดำ
เปิดได้ห้อง
หนูไม่กล้าออกไปได้ถ่านไฟฉายสักทีโชคดีจุง
บางทีครั้งนี้เปิดประตูทิ้งไว้เหอะยังไง ก็ไม่รู้อยู่ดีว่ารันอยู่ที่ไหน
จะได้ปิดทัน
แถม เปล่าหรอก ดูไม่มันดูไม่ออกว่าห้องไหนเปิดแล้วห้องไหนยังไม่เปิดอ่ะ
ใช่ใช่
จริงจริง ถ่านอีกแล้วเจอถ่าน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 
ไม่เจอค่ะยังบ่อยจัง
เจอเพิ่งเก็บนะนั่นนิ้วคุง
กุญแจอยู่ไหนวะ
อยู่กับเรา
ไม่เคยเจอเลยเริ่มอะ
ปรากฏการเล่นนะ
เอ้ย
โอ้กุญแจขอบคุณมาก
มองรอบ
ครั้งแรกที่เจอ
ไปด้วยโซล่าเรากลัว
ๆวัวพอกันอะ
ล็อกเชอร์ล็อกโฮมแล้วเย้
เสียงเงียบแบบนี้แสดงว่าปรากฏกายแล้ว
อีกอน <laughs> ยืนแบบ <laughs> ทำ
สงบ
เออ
สมาธิอะ
นิ่ง
นี่มันที่มันมีอยู่แค่นี้เหรอ
มันต้องมีประตูอีกดิ
เพราะ
ได้กุญแจมาแล้วครับเดี๋ยว
หา
ว่ารู้สึกแถวเนี้ยผ่านมาหมดแล้วนะ
นิวคุงได้กุญแจแต่รอหาที่มันจะเปิดใช่ปะ
โอ้ ไม่ทันแล้ว
ทำไมอ่ะ
อย่าเลย เจอแล้วครับผมเจอแล้วผมเจอห้องแล้วผมลาก่อน
อ๋อครับ
ไม่ทันแล้วครับไปปิดประตูดิครับปิดประตูดิวะปิดประตูดิปิดปิดปิดวะปิด
แผ่นคุณกิ๊ฟแผ่น
ปิดจังวะ
เสียงคุณนิวเปลี่ยน
เข้าสักห้องไหมเข้าสักห้องไหม
เสียงคุณนิวเปลี่ยนแบบ
อะไรอ่ะ
เสียงดูเปลี่ยนคุณ
โซล่าไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยว อุ้ยเอาห้องกว้างๆแล้วกันจะได้หลบด้วยกัน
มันเป็นไปเกิน ชีวิตเราชีวิต
เอ้ยปิดสิ เออแต่คุณกิฟต์ถ้าหากว่า รันเดาห้องถูกนี่เขาจะวาร์ปเข้ามาอยู่ในนี้เลยนะ
ใช่
แม่งเดินตรงไม่ได้ต้องเดินเฉียงอีกกรรมเหอะ
อ๋อ รู้สึกว่าตอนเป็น ตอน
คืออะไร
รู้สึกว่าตอนล่อนหนอยู่นี่
เจได้
จะเห็นเป็นไม่มีประตูเพราะฉะนั้นก็
อ๋อตอนเราหนจะไม่เห็นเป็นไม่ประตูเหรอ
ใช่
เออไม่มีประตู ก็ทำให้เดายากอยู่ แต่ถ้าเดาถูกนี่เราเสร็จนะ
ห้องไหนวะ
แต่ห้องมันเยอะนะ เราถูกนี่ยากเกินไปปะ ปาฏิหาริย์นะ
โอ้ย lucky girl lucky girl ยังคิดอีกแล้วครับว่าไม่
นิวคุงอยู่ไหนอ่ะ
ผมเดินตามหาห้องอยู่ว่าผมจะกุญแจหนึ่งดอก
เอ๊ะเดี๋ยว
ไม่ได้ปะ
ในนี้
ไม่ได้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 
กิฟต์นี่ไงทาน
ประตูมันปิดยากมากเก็บประตูที่ปิดประตูมานี่มั้ง
ไป ซ้ายหรือขวา
อันนี้แล้วกัน
อ้าว ไปก่อนเลย
อุ้ยอีกรไงแม่งตกใจอีกร
ไม่ใช่ห้องนี้หรอไม่ใช่
ที่เมื่อไห
ไม่ใช่แน่เลยวะ
ร่มันจะมาเนี่ย
น่าเอาไฟฉายทุบหัวจริงๆเลยยืนนี่
เออ ไอห้องนี้เราสำรวจไง
แล้วอาจจะส่องไฟล็อกแรกนะกลัวนะ
เข้ามาเอาไม่เข้าไม่ทันมันปิดเลย
เข้าไม่ทันแล้วเราวิ่งอะ
ปิดปิดปิดอ๋อ เมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ไม่เห็นนะแต่มันน่าจะใช่
เปิดแล้วเพนคุณกิ๊ฟ
ทำไมเจอไหมเจอรันเปียปะ
เจอสิ ว่าผายเป็นบ้าด้วยแสดงมันพูด
อุ้ย
อุ้ยนิ้ว
แล้ว
อย่าทางนี้
กุงนิ้วกุง
มาทางนี้อย่ามาทางนี้ มาทำไมไม่ต้องมาเลย
น่ารู้แล้วอยู่ตรงไหน
เฮ้ยเวรละอยู่แถวนี้นี่หว่า
อืม
นิ้วกุง
ไอ้บ้านี่ขนาดมองไม่เห็นพวกเรายังเดากันถูกง่ายขนาดนี้ดวงจะดีไปแล้ว
มันเดินลำบากอย่างนี้วะ
คุณกิฟรู้สึกเราเดินวนนะ
เดินวนเลยดิ
เดินวน
ตามตูดนิ้วกุง
อ้าวเฮ้ยสวัสดี
อยู่กัน3คนเดี๋ยวก็ตายพร้อมกัน
เหลือชีวิตเดียวจะกลัวอะไร
ตายได้คนเดียว อุ้ย
เออนะ
ใจหน้าจอน กุญแจก็มีนะไขห้องไหนวะ ห้องนี้ไม่เคยมาไหม อ๋อเคย เปิดหมดแล้วเหรอวะ
รู้สึก เออ
เออ
เจอแต่ประตูที่เปิด
มือ
เหลืออยู่ประตูหนึ่งอ่ะแต่มันต้องเอาค้อนทุบอ่ะ
เราทุบไปแล้ว
เอ๊ะนี่นะ
มันจะต้องมีฮะ
นี่นะ
ไหนๆทุบให้ทุบให้ อ๋อ
เออ
นี่ไงนี่คุณเปิดดิ
คุณนิวลองใช้ดู เออนี่ไงเปิด
มันเปิดได้อยู่แล้ว เปิดได้อยู่แล้วครับไม่ได้ใช้กุญแจ
อ้าวเหรอ
อ่าฮะ
มีอะไรไหม
ไม่มีอ่ะ คุณหลอกดาวใครมันสร้างห้องนี้ไว้หลอกเล่นฟ้า โอ้โธ
กุญแจยังอ่ยู่นะ
มันนั่งงั้นมีห้องที่ปิดประตูปิดไม้อีกไหม
เอ๊ะห้องนี้เปิดได้แต่ไม่รู้ว่าเคยเปิดหรือยังเอาหน้าเริ่มมืด
น่าเริ่มมืดแล้วโซล่าอย่าเพิ่งใจเย็นหายใจลึกๆมันเปียวเงียบเลยมันเปียวทำอะไรอยู่วะ
อยู่แถวนี้ไงอยู่แถวนี้ไงเสียช็อตเนี่ย รู้เลย
รู้แล้ว
จะบอกว่าช็อตทำไมเอ้า
ตกใจก่อน
ตกใจก่อน ไม่อยากวิ่งเยอะเลยอยากเก็บไว้วิ่งตอนเจอรันเปียว
อืมวิ่งเยอะๆก็ได้นะ
มันมืดจังวะ
นี่มีอะไรบ้าง
มี กุญแจใช้ไม่ได้ เซ็งจัง
ที่เราเปิดประตูหมดทุกบานแล้วหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจะเหลือบานไหนอีกหาไม่เจอ
อุ้ย เป็นเสียงอะไร
เสียงไมค์รันเปียวช็อต
ใช่ไมโลช็อต
คุณกิฟมันโผล่มาแล้วปิดไฟก่อน ไม่รู้
เอา
มันเป็นพี่
เฮ้ยโซล่า
ไปไปคลิปตอนนี้พอดีครับเยี่ยมครับจีจีเลย
คุณเก่ง
ยิงแล้ว
อะไรอะไรโซล่าอะไร
เมื่อกี้นี่มองไม่เห็นเหรอมันค่อยๆคลานมาหานะนั่นน่ะ
เห็นเนี่ยฉันถึงได้วิ่งไงเนี่ย
วิ่งไปไหนแล้วอยู่กับคุณดิวเนี่ย
ไม่อยู่นี่เราอยู่นี่เราวิ่งหนีมาคนเดียว
เร็วเร็วเร็ว
อะไรไหน
มือมาอีกแล้วครับ
โอเคคราวนี้ค่ะปรากฏกันอีกทีหนึ่งค่ะเลยนะคะ
เย้
ติดมือแฟนคลับรอเขาด้วย
เอามืดมืดหน้ามืด
เดี๋ยวเราเหยียบให้อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นั่นแหละแถวนี้แหละตรงนี้เลย
แถวนั้นใช่ไหมอ่ะโอเค
โอเคไปแล้วไปแล้วขอบคุณมาก
หน้ามืด อ้าวหูวิ่งด้วยเอาเข้าไป
แม่งแล้วโซล่าไว้ปิดไฟมืดแล้วเห็นเฮ้ยทำไมสูงสูง
ทำอีกแล้ว
อะไรสูงสูงเดินดุยดุยมา
<laughs>
นะสูงสูงเดินดุยดุยมาไม่ใช่โซล่าแล้วไม่ใช่นิวคุงด้วย ชิบหายแล้ว
เป็นไงล่ะ
จะเป็นไงล่ะอีกแล้ว
เอ๊ก็ดูหมดทุกห้องแล้วนี่นะ เหลืออะไรอีกวะ
นั่นดิ
ผมมีกุญแจแล้วไม่เข้าใจมันใช้ไม่ได้
เอ๊ะที่นี่ มันมีทางออกจริงๆหรือเปล่าเนี่ย
นี่สิ
อ้าวไฟดับแล้วไงโอ้ย
ตรงนี้ประตูเปล่าวะ
มีฐาน ไม่รู้อ่ะ แต่ผมไม่มีฐานเปิดละ อะไรมืดๆเดินดุยๆมาไม่รู้ละ เออ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วนี่ไง
มาถอยถอยถอย เออใครโดนใครตาย
ฮะตาย
<laughs> ใครผู้ใด โซล่าเหรอ
เราเอง
คุณนิว
นิวคุง